ขอบ สิบแปด สำหรับกระบะตัวสูงนะครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ ที นะครับ สองศูนย์หก นี่ครับโอ้โห เอ็กซ์ ที สองศูนย์หก อาร์ สีดำด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำสนิทสวยมากครับโอ้โห นี่ครับฝาก็จะเป็นฝา custom แบบใหม่นะครับมีกรอบคาร์บอนนะครับแล้วก็มีการนะครับทำ milling คำว่า เอ็กซ์ ที สองศูนย์หก นะครับ Cosmic Racing Gigi Design นะครับ เจ ดับเบิลยู แอล ที วี ไอ เอ ตัวนี้รองรับน้ำหนักต่อวงได้ เก้าร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับดูสวยงามแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับเดี๋ยวหมุนให้ดู ก็สำหรับ ตัวสูงทุกตัวนะครับแล้วก็ ppv นะครับรถกระบะนะครับ นี่ครับ ความสวยงามของสีดำด้านนะครับตอนหมุนล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อน้ำหนักเบาและแข็งแรงเหมือนกันนะครับราคาวงละ เจ็ดพัน บาทนะครับสี custom นะครับท่านใดสนใจลองมาดูตัว